นี่ดอกกล้วยไม้สวยไหม นี่ อันนี้น่าจะเป็น จัดบ้านจัดสวนเตรียมรับ พระ ที่จะมาพักที่บ้าน นี่ อันนี้ดอกกุหลาบเวเนนะคะ สวยปะ เออ
ไม่หนักมากแต่พระองค์ใหญ่ๆหนักๆก็วาง
ทำความสะอาดนะคะ บ้านค่ะทำความสะอาดสวน เพราะว่า ในที่สุดเราก็จะมี พระสงฆ์ผู้ห่างไกลจากกิเลสนะคะ ผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ยินดียินร้าย ก็จะมาเยี่ยมเยียนมาโปรดเราถึงบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมบ้านจัดบ้านให้เรียบร้อย นี่สวน หน้าบ้านก็ต้องดูแลให้เรียบร้อย สวนหลังบ้านก็ต้องให้เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้มันไม่เรียบร้อยมากๆเลย แต่เราก็โชคดีที่เรามีทีมช่วยดูแลสวนที่เขาว่างเวลาเขาได้พอดีเนาะ นี่ค่ะสวนนะคะที่ เราได้ทำการ เก็บกวาดให้เรียบร้อยเพื่อที่จะรอรับพระเห็นไหมหลังคาก็ใบไม้ก็น้อยลง ฝั่งนู้นก็คือใบไม้ที่เคยกองเอาไว้จนมองไม่เห็นท้องฟ้าก็ตอนนี้สามารถอาบน้ำแล้วเห็นท้องฟ้าได้แล้ว นั่งห้องน้ำก็เห็นท้องฟ้าด้วย เย้ ท้องฟ้าสดใสแล้วก็ สดชื่นมากเลย แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นเวฟๆเนี่ย ก็มีการเอาออกไปแล้ว แล้วก็มีพวกใบไม้ชนิดพุ่มแขวน ด้วย เพราะว่าถ้ามีแต่ดอกอย่างเดียวอ่ะ พี่คนสวนเขาบอกว่า มันจะดูแบบว่า จัดแบบว่าผิดธรรมชาติไป พี่ดีใจมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ บ้านพี่สะอาดสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องไปซูเปอร์กันค่ะ เพราะเราจะต้องเตรียม น้ำปานะ เตรียมอาหารภัตตาหารเนาะ เพราะว่าท่านมาโปรดถึงที่แล้ว เราก็คงไม่อยากให้ท่านน่ะออกไปบิณฑบาต มันจะเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ตักบาตรทำบุญนะคะ ในบ้านเราเอง ตรงนี้เห็นสวนพี่ไหมสวนพี่ อย่างน้อยก็คือพื้นมันไม่รกเนาะใบมงใบไม้เล็กๆน้อยๆวัชพืชก็คือแบบเอาออกไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะเห็นไม่ชัด พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง วิธีการรับพระนอกจากที่เราจะเตรียมบ้านให้เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมภัตตาหารใช่ไหมคะ ตอนเช้าที่เราอยากจะถวายเราก็ต้อง มีความสามัคคีแบ่งกลุ่มกันว่า ใครจะดูแลหน้าที่อะไร เช่น จะมีคนประสานงานหนึ่งคน อะไรอย่างนี้ กับคอยคุยกับทางโยอุปถากหรือทางพระนะคะ เราก็ต้องดูว่าพระมากี่โมง พระมากี่รูปเพื่อที่จะจัดแจง แล้วก็ใครรับหน้าที่ดูแลอาหารหลัก ใครรับหน้าที่ดูแลขนมหวานหรือว่าผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นอกจากแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว คนก็จะต้องมีคนที่ดูแลสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งแบบว่า แก้ว จานชาม ช้อนส้อมอย่างเงี้ย เพื่อที่จะดีไซน์อาหารในการถวายนะคะ ว่าควรจะ ใช้ภาชนะอะไรให้เหมาะสม เพราะว่าเราจะมีโตกเนาะ จะเป็น1ท่านต่อ1โตก ทุกอย่างก็ควรจะต้องฟิตในโตก แล้วก็คือเวลาวาง ถวายท่านนะคะ เราก็ไม่ควรถวายเป็นคอร์ส ควรจะถวายทีเดียวรอบเดียวให้มันแบบปึ้งเป็นชุดไปเลยอย่างเงี้ย ก็คือสะดวกนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนพี่บอกตรงพี่ไม่ได้มีความรู้อะไร พี่เคยแต่แบบใช้ชีวิตที่แบบว่ามันฟุ้งเฟ้อ พี่ก็นึกว่ามันเป็นวิถีที่ดีงาม พี่ก็เลยทำ full course ไป ซึ่งมันผิดหลักนะคะ เราไม่สามารถจะมาบอกว่าระหว่างทาน main course แล้วก็ตัดด้วยไอติม หรือแบบตัดเลี่ยนด้วยผลไม้อะไรเพื่อที่จะต่อไปที่จานที่2ที่3อะไรเงี้ย คือพี่ไม่รู้ไง ก็คือตอนหลังพี่รอบที่2พี่ถึงรู้ว่า อ๋อ การถวายให้พระเนี่ยควรจะ เสร็จพร้อมในที่เดียวกัน อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ แต่ว่าก็ให้มันเหมาะสมนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีพระที่ เป็นพระ ฝรั่งชาว ตะวันตกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเสริมเมนูที่พระท่าน อาจจะไม่ค่อยได้ฉัน เพราะว่าไหนๆก็คือปกติท่านอะฉันในบาตรมันจะเป็นรวมใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราถวายเองอย่างเงี้ยในบ้านอะเราสามารถแบ่งแยกได้ อาจจะมีซุปบ้าง มีครัวซองบ้าง มี สครัมเบิลก็ได้ แล้วก็คือพระผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถจัดเป็น ข้าวต้มหรืออะไรอย่างนี้ เราสามารถ ใส่ลงไป detail ได้เลย อย่างพระ บางรูปก็ฉันมังสวิรัติ เราก็ต้องดีไซน์นะคะ ในแต่ละ ท่านว่า เหมาะสมในการฉันอะไรด้วย เนาะ อันนี้ก็คือเป็นความที่แบบว่าเราสามารถทำได้ เรามีความประณีตได้ เราก็ทำ ก็มันดีต่อใจใช่ไหม เราก็อยากทำอะไรให้มันดีๆ เราก็อยากถวายอะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกัน ก็คือพี่ก็จะต้องพี่รับหน้าที่ดูแล ผลไม้ แล้วก็ขนมหวาน ซึ่งพี่ทำขนมหวานนะเสร็จแล้ว เราก็ต้องดีไซน์ด้วยว่าขนมหวานเนี่ยเหมาะสมไหม ทานง่ายไหม ถ้าตั้งพร้อมกับอาหารอย่างเงี้ย กว่าท่านจะฉันอาหารไปจนเรื่อยๆอย่างเงี้ย มาถึงขนมหวาน ขนมหวานจะละลายไหม หรืออะไร ถ้าเป็นขนมหวานแบบเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ต้องคิดอะไรนิดนึง แล้วก็ผลไม้ควรจะมีผลไม้อะไรที่เหมาะสมนะคะ ที่เราคิดว่าเราจะ ถวายท่านได้ แล้วเราอยากให้ท่านได้ฉันเพื่อความสดชื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ไม่เป็นแบบล้างปากเพื่อที่จะพร้อมในการเดินทางต่อไปของพระนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อาจจะให้ดูวืบๆว่าพี่อะถวายอะไรในวันจริง แต่อาจจะไม่ได้ถ่าย พระ เพราะว่าจะดูไม่สำรวมไม่สุภาพเนาะ ใช่ไหมคิดเหมือนกันเกรงใจท่านเนาะ รอบนี้ก็คือหลากหลายมาก มีทั้งพระชาวตะวันตก แต่ว่า พี่คล่องอยู่แล้ว แล้วก็มีทั้งพระที่ฉันมังสวิรัติได้ แล้วก็มีพระผู้ใหญ่มาด้วย ก็มีเจ้าอาวาสมาด้วยนะคะ ก็สบายสบายอยู่แล้วค่ะ คุณแม่ก็เก่งอยู่แล้ว พี่ก็มีฝีมือ โอ้ยโม้ค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้พี่มาแวะอยู่ที่ตลาดดอกไม้ เพราะว่า เราจะมาซื้อ พวงมาลัย พอดีวันที่พระ ท่านมาเป็นวันครูพอดี ก็เลยจะทำไหว้ครูกัน